2 วัน 1 คืนนะครับ
ครับ
ถึงหมดกี่กิโลก็ใครจำได้บ้าง
145
วันแรกกี่กิโลครับ
วันแรกประมาณ90
วันแรกประมาณ
สบายสบายนะ
90วันที่สอง
90 ยังโหด
รวมถึงหมดประมาณ140กิโลเนาะ
145
ครับ145
140 กิโล
แต่ 145มาทางร้อยเนาะ
จุดไหนที่พีคที่สุดครับ จากไหนไปไหน
แม่จอกน้อยไป รีสอร์ทห้วยน้ำดัง
เออใช่
เนี่ยพีคสุดแล้วเนี่ย
มัน
แต่นะ
เนี่ยอย่างมันถึงโหดร้ายทารุณขนาดนั้น
เจมอธิบายเจมอธิบาย
ฮะ
ต้องให้เจมส์ดีกว่า
อ๋
เจมบ้างเอาเจมบ้าง
อ
เจม
อย่างโหดร้ายทารุณขนาดนั้น
จะได้เจมส์
เป็นตะคริว5 รอบเป็นหายเป็นหายแล้ว
โอ้โห
ความชันเนาะความชันความยาก
อันตะคริวเดี๋ยวอันตะคริวเนี่ยนะมันเป็นความฟิตส่วนบุคคลเปิ้นบ่แค่หูว่าตะกอฟิตบ่ฟิตเปิ้นแค่หูว่าโหดดาวไป
ความชานี่มันต้องแถม
เส้น
ใด
โหตานี่มันต้องแถมแล้ว
ทาง
พื้นที่เลยสูงที่ ห้างถ้าแบบเบรกอะ โอ้ดีใส่เกือบเดียวไปหรอกเอาใส่เกือบเดียวไปก็ก่อยไต่ขึ้นไป เตียว10 แก้วยุดเดี๋ยวสักนาทีเดียวนาที
ก็ผมบันทึกสตาว่าไว้เนาะ
ดาว่านั่น
ระยะทาง 4.33
ยอดดันดันเข้าไปนะ
ความสูงและความชัน276อ่ะ
อือหือ
ภายใน4 กิโล ความชันสตาว่าคือผมเป็นที่หนึ่งอ่ะ <laughs> เพราะไม่เคยมีใครมาเลยเส้นเท่าที่เราไปนะ <laughs> เนี่ยถามความรู้สึกจากใจไอ้สักหรอ ว่ามันมาร่วมงานกัน
ทริปนี้ โอ้
ทริปนี้ทริป
ทริปนี้
แรกเนาะที่เรารู้จักกัน
สุดยอดครับผมทั้งโหดมันฮาเหนื่อยแต่และมีความสุขสุดยอด
ไอ้สักป่ารถทีมากี่ปีอ่ะ
12 ปี3 ปีแล้ว
ไอ้สักเคยเจอประสบการณ์ลักษณะนี้เหรอครับ
บักเกยเลย บักเกยเลยจนพอแล้ว กระเป๋ากันนะ จูงถ้าแบบจูงขึ้นไปนี่ถ้าแบบเอามือเบรกช่วยไหลลง เป็นขี้ฝุ่นหมด
อันนั้นคือระยะทางเนาะ
ระยะทางครับ
แล้วมิตรภาพในการร่วมทางครับ
ดีครับ
จบ
มิตรภาพอบอ้อมอารีช่วยเหลือกันทุกอย่าง
อ่า
การความเป็นอยู่แบบพี่แบบน้อง
อ่า
ถือว่า สุดยอดแล้วครับโชคดีแล้วที่มาในเส้นนี้
นึกว่าละอาไว้ด้วยความมืด
โอ้สุดยอดประสบการณ์นี่แหละ
อัน นี้จะต้องถามความรู้สึกในความมืดแต่ว่า
มันครับมัน
มันเนาะ
ใจก็ถึงบ้านลุงภักดีอย่างเดียว
อ่าครับ
สะอาดที่นอนอย่างเดียวนะ
เนี่ยแมน
เขาจะมี EP 2นะเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์เรื่องแมลงตะวา
ได้ได้ได้
ตะวานี่เขาเริ่มสตาร์ทกี่โมงครับไอ้ป๋อง
ตีห้า
ตีห้ากึ่ง
ตีห้าครึ่งนี่หมายถึงว่าตะวันยังไม่ขึ้นเตื้อ
แม่
เริ่มสตาร์ทร้อนมันตีห้ากึ่ง
แล้วเราไปถึงที่หมายปลายทางเนี่ย ตะวันขึ้นหรือยังครับ
สองทุ่ม
<laughs> 2 ทุ่ม
สองทุ่ม
ก็คือมา2 ทุ่มนั่น
มีทั้งความเหนื่อยขี้โคตรอะไรยังโอ้โห
จอดซื้อของมา2 ทุ่มพอดี
<laughs> จอดซื้อของ2 ทุ่มโอเคถามไอ้นัดก่อนเพราะผมเป็นคนปะไอ้นัดคนแรกหลังที่ผมปาหน่วยกู้ภัยตังบกนะ <laughs> หน่วยกู้ภัยตังบก ยุดเป็นลูกบ่าวลุงภักดีเนาะไปกู้ภัยก่อน กำแรกปะไอ้นัดขี่สวนออกมาเฮ้ยหนึ่งกันแล้วเว้ย
เลยเลยเลยครับเลยเป็นร้านค้าบุญ
ก็พยายามที่เอาไอ้นัดขึ้นรถ แต่ณเวลานั้นเราเข้าใจว่า
คนต่างหลังน่าสำคัญว่าครับ
เออ ไอ้นัด
นี่มันเข้าเขตหมู่บ้านสบายแล้วไปจริงนะ
ครับ
อืมอืม
ได้เลี้ยวซ้ายนี่สบายสบาย
อ่า
ตั้งซื่อเลย
อันนี้ ส่วน
ความรู้สึกบอกผมเหรอ ว่าเป็นจะได้พ่อ เอาเฉพาะช่วงโมเมนต์นั้นอะ
โมเมนต์
ที่มันมืดๆนะ
ง่วงครับง่วงง่วงง่วงห่วงไอ้นั่นนะ พอไปตั้งหน้าอยู่คนเดียวตั้งหลังเขาบอกว่าเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มสามคน ผมบอกว่าโอ้ถ้าอยู่สามคนนี่ผมไปตั้งหน้าละ
อืม
เพราะว่ามันเนาะอันนี้ก็ไปคนเดียวนะต่อให้เจ้าถิ่นนะ
อืม นั่น
แล้วถ้าเป็นอย่างไปเนี่ยเขาก็ห่วงอันนี้อู้จากใจ
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือใจก็ให้ไปมันสุดนะคือมันจบ
ปัจจัยกล้าเกิดในใจนะไกลห้านี่ละกูละเองอ่ะ
อ๋อครับห่วงห่วงห่วงทุกคนนะครับ
อืม
ฟังปิ๊กเพื่อที่จะมีอย่างที่ช่วยได้นะ
เอาเล่นกันหมดได้
เออนั่น
คืออยู่แต่ตามนะ
โอเคเดี๋ยวก็เฉลยตอนท้ายเนาะว่านี่อย่างเราถึงเล่นเกมนี้ <laughs> ไอ้ปองครับไอ้ปองนี่เป็นคนที่สองที่ไปกู้ได้กลางทาง
ทุ่มกึ่งยืนอยู่กลางป่านะ ทึ่งว่ะ สุดยอดเลยนะ
ไอ้ปองเกินไว้ว่า ความรู้สึกตั้งแต่ ขี่รถถีบมาอ่ะอ๋อ เตือนที่เตือนแรกอ่ะ
ทีมเนี้ย
เป็นตัวแรก
ทีมเนี้ยนักแกเนาะ
ในชีวิตการปั่นรถถีบนี่
<laughs> เออ
ตัวแรก
ขนาดขึ้นดอยสุเทพตี 3ถึงวันอ่ะ
อืม
แต่มายืนกลางป่าทุ่มกึ่งนี่น่ากลัวนะ
ก็ เขาก็ยอมรับว่า
ไอความรู้สึกตรงนั้นเป็นจะได้กลัวผีแกก็กลัวอย่าง
กลัวกลัว กลัวจะไปทางใดมืดอ่ะ
เออ
มันตัววายนะ
เออเขาจะได้ดีสัญญาณโทรศัพท์ก็มามีเนาะ
มันมีสักอย่างอ่ะ
เออ
หลงป่าครับหลงป่า
เอา เออ
ถือว่าเป็นทริปที่แบบ
ครบรถครบรถ
คงจะบ่มีอย่างเกินกว่าทริปนี้ละ
ครบรถ
ในชีวิตกับปั่นรถนี่นะ
ในชีวิตอ่ะอ๋อเอาแหละเอา
โอ้ โอ้เดี๋ยวกันเด้อ
เดี๋ยวบอกว่า
คงจะบ่มีอย่างที่เกินกว่านี้ละ
ยังนะเขายังเหลือเวียงไงนะ
กลัวมีเกินกว่านี้แน่เวียงแหงนะ
ทีนี้
ถ้าต่อไปเขาก็ง่ายแล้ว
เอาเฮามากู้คู่สุดท้ายนะครับ <laughs> คู่สุดท้ายที่เรากู้ได้ก็คืออาสาวสามารถไอ้ซักก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไปหา
พอดี
น้องล่าสุด
พอดีประมาณ6 โมงมันมืดแล้วเนาะ
ครับ
เจมรถหัว ผมก็ต้องอยู่เป็นกู้แก ผมก็ห่วงน้องๆแล้วแกอ่ะรอรถรอ โทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณโทรก็บ่ได้โทรติดต่อได้สักคน
ครับ
พอดีว่าอันรถเพิ่นผ่านมา เจ้าหน้าที่ปะอะไร จอดเฮือขึ้นมาหัวถ้าแบบเอารถขึ้นได้กว่าถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นย่ามไม่หักรถว่าถ้าปูนมุ่งไปปูนมัด กว่าจะรถมาถึงตรงในถึงเมือง
แต่ขับรถน่ากลัวนะ
แม่ไอเมืองคองโอ้หมดแหงหมดเป่าหมด
ไป
นั่งรถกับเก่งนั่งรถกับเก่ง
สุดยอด รถก็รถเก่งขนาดนั้นเอา หักโอ้มือกันเบรกเลยปึ๊ด
ดีผมได้นั่งด้วยนะ
ทางเจมเลยเจมเหมือนหนังเต็มเจมเกาะ
ตะคิวไปกินปีกอะ ก็อะ
สุดยอดทริปนี้โหดร้ายกันนะสุดยอดเลย
ก็อย่างสุดแรงเหรอ
มัน ครบทุกรถนะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาแค่บักกี่ชั่วโมงตอนตะวันตกดิน
อืม อืม
อืม
ที่เมืองคองนะครับ
มันมืด
บักกี้นาที
เพราะว่าอยู่ในดอยมันมืด
บักกี่นาทีเนาะบักกี่
บักกี้นาที
มันมืดไง
นาทีอันนั้นบอกบักกี่นาที
มันมืด
มันช่วงเวลา
มันมืดแต่เขาก็บักกลัว
5 นาที10 นาทีนะ
มันกลายเป็นความทรงจำแบบ
ทรงจำอย่างดีเลยอ่ะ
เพราะเรื่องผมเป็นคนแรกที่หลงไปบอกควาย
ครับ
และกับน้องเจมตัวไป
เยี่ยมตัว
นี่
โลป่ายนั้นหลงไปบอกควาย
รถยางหัว
แสดงว่าต้นเหตุมันเกิดจากจุดนี้กันเนี่ย
วิ่งมาปุ๊บ อ่ะ
ที่ลงไปเพราะอะไรอย่างก็สำอางเนาะ ไม่ยอมลงน้ำมั้งเหรอ
อ้อมน้ำอ้อมน้ำอืม
ผมนี่ถอดรองเท้าเลยอ่ะถอดรองเท้าโจงรถเอาน้ำเข้า
ก็เลี้ยวมา
ล้างไปใส่รองเท้าบนบกปันไปต่อ
พอเลี้ยวมาปุ๊บหลง
ไอ้สากยังถอดเลยครับผมเอาโซนแล้วฮะใส่แล้ว
อืมแล้วอืม
ผม ถอดเลยถอดก่อน
โอเคนี่คนสุดท้ายนะน้องล่าเขาที่เข้ามาร่วมที่
ถอดปุ๊บ
ตอนวินาทีเอาจากใจนะ ที่หูแล้วว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยอาจจะโดนทอดทิ้งหรือว่าอยู่กลางป่าเนี่ย บอกความรู้สึกมาหรอ เวลานั้นอ่ะ
อืม
ผมขึ้นไปอ่านก็ หมู่วันรุ่นแรกเขาตึงมันไปรอแถวแยกแถวอะไรอ่ะที่แบบเฮานี่อ่ะ
เออ
เออก็คืออยู่กันนะปั่นไป
ผมคิดว่า
ครับ <laughs> แล้วต้องอยู่แยกเลย
แต่เขารอก่อน
หายแซบ
หายแซบ ครับ คุณหลอกดาวอ่ะ
โอ้ตอนแรกผมคือเอาละ เอ๊ะมันใกล้ตังนี่ก็แค่เนาะสักคำ เออจำกลางวันแต่ก็ ไอ้เปิ้ลบอกว่าไงก็พออันล้อรถทุกผมกลมบอล้อรถสุดแตงปั่นมันปั่นไปอ่ะ
พอลายรถ
ครับอะไร
สำรวจให้มีดอกแล้วเว้ย
เดียนของงานไอ้นัด
ใช้วิชาลูกเสือเนาะ
ครับของงาน
สะกดรอย
ครับร้อย
มืดก็มืดแล้วหันว่าเอาอย่างส่อง
กับ ได้สองแล้วของงานต่อห้าหัวกับหัวเอ้ามือเลยใหญ่ๆเลยเนาะสู้สู้ขี่ไปลงลบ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 เอาละยั่วปลุแหมเออ รอแล้วลูกพัดอย่ามาได้เนี่ยกวักรถไปสุดท้ายกับแปะรถอันเนาะเจ้าหน้าที่
เนี่ย กูนี่นะครับเปิ้น
ย้าย
เป็นกูที่
มีทอดที่กัน
เป็น เปิ้นเราจะไม่ทิ้งกัน
สุดยอดครับสุดยอดน้องเจนี่สุดยอด
เกาะกันไปเป็นสองคน
ใจ
เปิ้นเป็นมี
ได้ใจ
เป็น buddy system ที่ระบบที่ดีมากแล้วก็ เราจะไม่ทิ้งกัน
มืดก็มืด
เปิดก็มืด
ชาติแล้วถ้าจะอันเคยทำบุญร่วมกันมา
ไก่ ไก่ป่าก็ห้องอะหยังก็ห้อง
ไอ้ซื้อที่ไหนนะ
สัญญาสัญญามีแต่
เอ
พอดีไฟติด
ซื้อตีไปเที่ยวไหน
จะเป็นโตที่
โคมมันนั่นเนาะติดโคมไปส่องสว่างให้เจ้าที่บอก
ในเวียง
ว่าจะเข้ามาโค้งได้โอ้โห
ดีเขาจอดตะเตียนรถมันเอียงได้
ในเวียงอ่ะ ข้างๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเอชานะ
งานนี้ เอา จากใจไอ้นัทบอกกำเด้อมันจะเป็นเรื่องเล่าขานแหม หนักกว่า <laughs> เรื่องเนี้ย
ให้จะเล่าได้ หลายปีอยู่ครับ
ครับ
ม่วนครับ
แต่
สำหรับผมนี่ม่วนสุดละ
ถ้าสำหรับผมเนี่ยนะ
ครับ
วินาทีที่ผมตัดสินใจอ่ะ คือ ไอ้ป๋องโทรมาแล้วไอ้ป๋องของผมท่าแล้วผมขึ้นแล้วว่า ถ้าผมท่า
มืดกลางดอยเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะมืดกลางดอยแล้วลำบากตัว
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
ผมเลยตัดสินใจว่าแหงที่เหลืออยู่สุดท้ายละ
ทราบแล้ว
ผมซัดเลยผมบัลลงแล้วสักตีนะไอ้ผมมาถามว่าไอ้เนื้อขาวลงอ่ะผมลงซัดจนหมดเลย
ไอ้เนื้อขาวๆขึ้นไปปุ๊บปุ๊บแล้วมันเป็นทางแดงปุ๊บโฟนมุ่งเลยนะ
ครับ มันยังเหลือคึกแหมน้อยอยู่นะมั้งไอ้ปอง
แม่นแม่นแม่น
อันนั้นน่ะ
มันสุดปลายดอยนะ
มันขึ้นอีแล้วไปฟูนแล้วมัน
มันอี้ว่ะโอ้โหลงเลยนะหัว
เงียบขึ้นไปอีแหม
หายนะ
นั่นน่ะ
นึกว่าดิ่งหัวลงนั่นนะ
ผมปุ้งไปเสร็จปั๊บ
ใจจะขาดเป็นกำแม่
ผมโทรตลอดแตงขี่ตัวโทรเลย หยุดแม่ลุงพักดีเกียมรถกุญแจมีไหนสนั่นฟันปืนไปเติมมันฟังออกมาทันที
เพราะว่าไอ้ซับ ล้อความมนกันนะ ล้อที่ข้ามน้ำนะละมุนไงแต่ไปดีหัวตั้งหลังมัน
อืมอืม
จอดไล่ถามเจ้าบ้านสุดต่าง
สแลบไปพุ่นเนาะ
อ๋อมันเป็นหยัง
ครับ
ส่งสัญญาณได้
แต่คนมาบีบแต่แรกนะที่ผมปั่นนะ ใครมาบีบแต่ปิ้มปิ้มในหูละแม่นละ ไอ้แน่ๆคือถ้าปิ้มแรกเนี่ยผมยังเอะใจว่ามันสะพานเนาะ
ครับ ครับแม่น
อืม
พอปิ้มที่สองเนี่ยปิ้มปิ้มเนี่ย หูละเออยู่บนรถละเลยบอก
มาละ มาละ
ไปเถอะผมกลับบ้านลุงพักดีได้
เออ เออ
เข้าบ้าน ซื้อ
โอเค อันนี้เฮาจบเรื่องราวของการกู้ภัย
สนุกครับสนุกครับ
<laughs> แมลงเพียงเสี้ยววินาทีเมื่อกี้อันนี้เฮา
สนุกครับ